เคล็ดลับที่ทำให้ติดครุจุฬาไปดูจ้ะ สวัสดีค่ะอยู่กับแนนในช่อง Luminan ช่องที่มีคนดูน่ารักที่สุดในจักรวาลชุบแป้งทอด หลายคนถาม อี พี นี้มานานมากๆเลยรอมานานมากต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนจนเรียนจบแล้วเพิ่งได้ทำนะคะ นั่นก็คือเคล็ดลับการสอบเข้าคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นั่นเองจ้า จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะน้องๆหลายคนยังไม่เข้าใจระบบ TCAS หรือว่าระบบการรับเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ น้องจะต้องไปสอบวิชาต่างๆมากมายเลย แล้วก็ไปยื่นในระบบของ TCAS นะคะ ขออ้างอิงจากระบบ TCAS ในรอบของ Admission สอง นะคะ หรือว่าน่าจะเป็นรอบ สี่ นั่นเองนะ คะแนนที่เราจะต้องใช้ยื่นเนี่ย จะแบ่งเป็นประมาณ สี่ห้า ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือคะแนนของ จี แพค นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเน็ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ คะแนน PAT ห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ย คะแนน PAT อื่นๆนะคะ ที่เราจะใช้ยื่นประกอบกันเนี่ย อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และที่เราจะเน้นกันวันนี้ก็คือความถนัดทางวิชาชีพครู PAT ห้า จ้า อย่างที่เห็นกันไปแล้วนะคะ ว่าน้ำหนักมันมีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก เยอะมากจริงๆทุกคน ข้อสอบ PAT ห้าเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ สามร้อย คะแนน แนนได้ไปประมาณ สองร้อย กว่า สองร้อยสามสิบ กว่าๆประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วนะคะทุกคน ซึ่งในข้อสอบ PAT ห้าเนี่ย มันจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อใช่ไหม ก็จะมีใน part ของสังคม ภาษาไทย มีเรื่องของจิตวิทยาครู แล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะ แต่คณิตศาสตร์ใน PAT ห้าเนี่ยมันจะเป็นคณิตที่ไม่ได้ยากมาก เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อนุกรม ใน part ของภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นไม่ใช่เหมือนกับหลักภาษาหรือว่าวิชาภาษาไทยในวิชาสามัญอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่มีวรรณคดงวรรณคดีใดๆ แต่จะเป็นเรื่องของการจับใจความ การวิเคราะห์ การตรี การตีความ การให้เหตุผลอะไรแบบนี้จะเป็นในเชิงวิเคราะห์ซะมากกว่า ก็จะมีแบบบทความมาให้แล้วเราก็อ่านต่อไป ชิลๆ แต่ถามว่ายากไหม ยากก็ต้องมีการฝึกฝน รวมถึงใน part ของสังคมเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นสังคมแบบสังคมจ้า สังคมอะไรขนาดนั้น แต่จะเป็นในเรื่องของแบบเหตุการณ์รอบตัวที่มันเกิดขึ้นของเรานะคะ ในทั้งในประเทศในต่างประเทศด้วยนะคะ เหตุการณ์ที่เป็นข่าวที่มันดังๆ แมสแมสอะไรแบบเนี้ย ก็ติดตามข่าวกันด้วย อันเนี้ยสำคัญ และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญเลยก็คือส่วนของจิตวิทยาครูนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ทุกคนมันอยู่ตรงนี้แชร์จากประสบการณ์ของเรานะคะ แนนเนี่ยอ่านหนังสือประมาณ สาม เล่มเท่านั้นเอง แล้วอาศัยวิธีการทำโจทย์หนักๆ เน้นๆ ย้ำๆ ทำวนไป และเล่มที่แนะนำเนี่ยก็คือเล่มนี้จ้ะ ที่แนนชอบเรียกว่าไฮเอ็ดเล่มส้ม ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสีแดงนะคะ เคยบอกไปแล้ว เราไปหาซื้อกันได้นะคะ แต่อย่าอ่านแค่เล่มเดียว อ่านหลายๆเล่มจะดีกว่ามากๆอยู่แล้วนะคะ ฝึกฝนไป ข้อสอบของ PAT ห้าเนี่ยค่ะทุกคน มันไม่ได้ยาก แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนจริงๆ แล้วก็ต้องอาศัยความรวดเร็วด้วย เทคนิคหนึ่งก็คือเราจะต้องฝึกจับเวลาทำข้อสอบด้วยค่ะ ในวันจริงเนี่ยข้อสอบมันมีจำนวนข้อที่เยอะมาก แล้วเราจะต้องอาศัยเวลาในการคิดค่อนข้างเร็ว ต้องแบบใช้เวลาน้อยมากๆในการทำข้อสอบแต่ละข้อนะคะ ทริคหนึ่งในการทำข้อสอบให้ไวให้ทันนะคะ ก็คือการอ่านแต่ choice ใช่ค่ะ ไม่ต้องอ่านโจทย์ แล้วเราหาข้อที่ไม่เข้าพวก ข้อไหนไม่เข้าพวกกาข้อนั้นเลย เพราะเวลาเรามีจำกัดแนนใช้เทคนิคนี้จริงในห้องสอบ คือไม่อ่านโจทย์เลยอ่าน choice อย่างเดียวว่าข้อไหนแปลกกาข้อนั้นเลย นั่นแหละมันก็จะทำให้เรามีโอกาสได้คะแนนเยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝึกซ้อมให้แบบมันสมจริง แต่ว่าทำไม gat pat ถึงมีให้เราสอบเพียงแค่รอบเดียว น้องๆก็ไปสอบ pre gat pat กันได้นะคะ และอีกสนามหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆเลยสำหรับน้องๆที่อยากเป็นครู ก็คือสนามกสพทค่ะ ฟังไม่ผิดจ้ะ สนามสอบแพทย์นั่นแหละ เพราะว่าในการสอบแพทย์เนี่ยก็จะมี part ของจรรยาบรรณจริยธรรมจิตวิทยาที่มันคล้ายคลึงกัน ข้อสอบมันจะแบบคล้ายๆกันเลยแล้ว มันจะมีสภาวะของความกดดัน ของความจับเวลาของความต้องทำให้ทันตื่นเต้นต่างๆ แล้วก็กลัวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันจะทำให้เราอะได้เข้าไปฝึกแล้วก็เคยชินกับบรรยากาศในห้องสอบมากยิ่งขึ้น มันก็จะลดความตื่นเต้นลงไปได้ แล้วก็จะมีสติ แล้วก็ทำข้อสอบได้ทันเวลานั่นเองค่ะ พี่แนนอยากย้ำว่าการที่จะเข้าเรียนครูเนี่ยคะแนนที่เป็นตัวสำคัญมากๆสำหรับเราเลยก็คือคะแนน PAT ห้า เพราะมันมีน้ำหนักมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ เราจะได้คะแนนโดยรวมสูงไปด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า